ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัทขิเนโกทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวะมะโสตะเกเกสโตปฏิภาคสมิงสุริโยวะปพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุง โสมิน นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุบาลินทสีวลีเถราปัญจะอิเมชตา นราเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชันคังปัสโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะอายนาติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปากะละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชตาพาหิรัชชตุปัตถวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหรตังมหิตตะเลสัทธาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิ อิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ ต่อไปเป็นพาหุงมหากานะคะ พาหุงสหัสสพนิมิตมิตสาวุทันตัง คีเมขลังอุทิกโรรสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุช ชนิตสัพพะ รติงโครัมปนา ปนา ระวะกะมัคขมัฏฐยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวรังอติตัมตะภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะสุทารุนันตัง เมตัมภุเสกาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคะละคะลานิ อุคิตะขัต อุคิตะคัฏขะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชะนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังคะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคะลังนิ กัตตวานะ กัฏฐมุทะรังอิวะคัพภินียา จินจายะทุ ทุทะวะจะนัง ชนะกายะมัชเช สัตเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคะลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาปิโรปิตะมะนัง อติอัฏฐภูตัง ปัญญาปทีปชลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคะลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคะลานิ ทุคาหะ ทิฏฐิ ภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธชะ ชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจะโน ทินะทิเนสระเตมะตันทีหิตวานะ เนกะวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะ นะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปะนินัง ปุเรนตวาปารมีสัพพาปันโตปันโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานัง นันทิวัฑฒโคเอวังตวตวังวิชโยโห โหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปฐวิโปคะเร อภิเสเกสัพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนักขันตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุ สุหุฏฐิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะยุ สิถังพรัมมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปทักขิเตปทักขิณาปทักขิณานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสเถภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสเถภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเถภวันตุเต ต่อไปเป็นปัตติทานคาถานะคะ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสตถิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยังจาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโมสัม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัปปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาสัมมาทารังปเวนฉันโตกาเลเทโว ปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุ เมธนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะ นา ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ต่อไปเป็นเทวดาอุยโยชนคาถานะคะ ทุกขปัตตา จะ นิททุกขา ภยปัตตา จะนิ จะนิพภยา โสกปัตตา จะนิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอ เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพตัง ปุญญสัพปทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุ สัพพสัมปติสัทธิยา ทานังทะ ทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคะเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจ ปัจเจกานันจะ ยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ต่อไปเป็นสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง จบแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการอธิษฐานนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ได้พรแล้วก็ มาอธิษฐานไปด้วยกันนะคะ สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ ขอให้คนที่ดูอยู่นะคะ ได้พรทุกคนเลยสาธุแล้วก็ขอบคุณที่มาสวดมนต์ไปด้วยกันนะคะ Lookpla ก็จะมาสวดมนต์แบบนี้ทุกหนึ่งชั่วโมงของทุกวันนะคะ ก็ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเนาะ ก็จะประมาณ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มอย่างเงี้ย มาเจอกันได้ทุกวันนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาแผ่เมตตาให้ตัวเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้คนอื่นกันนะ แป๊บหนึ่งนะ